สวัสดีครับอยู่กับโจทย์ข้อ สิบเจ็ด นะ ก็อย่างที่บอกไว้ว่าอาจจะไม่เฉลยทุกข้อ ก็บทหนึ่งมันเยอะสัสก็จะเฉลยแค่ที่สำคัญจริงๆนะ ก็จำได้ไหมว่า mild slope หนึ่ง steep slope ไอเลขหนึ่งอ่ะมันขึ้นเลยเลขหนึ่งมันขึ้น ส่วนเลขสองมีเลขสองเท่านั้นที่ลง อ่า ดูนะ แล้วก็ yn สัมผัสไปที่ตั้งฉาก แล้วก็ใช้หลักการนี้ในการดูว่ามันคือ mild slope steep slope อะไรนะ ก็มาดูว่าเฮ้ยจริงๆโจทย์มันคืออย่างนี้เว้ย โจทย์คือเขาให้แค่ slope แบบนี้มา ซึ่งตอนแรกน่ะมึงไม่รู้หรอกว่ามันคือ mild slope หรือ steep slope มึงต้องมาหา yn กับ yc แต่ละช่วงก่อนใช่ไหมก็ yc น่ะ มึงลากไปเลยเพราะ yc มันเป็นเส้น มันเป็นเส้นต่อเนื่องกันอยู่แล้ว แต่ yn น่ะ น้ำ slope มากมันก็จะต่ำใช่ไหม slope ไอ้ slope มากมันก็ yc จะต่ำ yn จะต่ำแต่ว่าถ้า slope น้อยเนี่ย yc มันจะสูงประมาณนั้นโอเค ซึ่งสมมติอันนี้กูเสริมให้นะว่า สมมติมันเคยเป็น steep slope มาก่อน อันนี้ y อันนี้เส้น critical นะ สมมติมันเคยเป็น steep slope มาก่อน มันเปลี่ยน slope ลงมา เอ้ยสมมติมันเคยเป็น mild slope มาก่อน มันเปลี่ยน slope ลงมา เนี่ย มันอาจจะเป็น steep slope หรือไม่ก็ได้วะเนี่ย อันนี้เส้นแบ่ง slope นะ มันอาจจะเป็น มันหรือมันอาจจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ยังเป็น mild slope ต่อก็ได้ มันแล้วแต่ว่า yn กับ yc นะถ้า yn มากกว่า yc ก็จะเป็น mild ใช่ไหมล่ะ มันมึงต้องไปคิดเลขมาว่าแล้วเทียบ เอาง่ายคือมึงคิดเลขเว้ยแล้วมันก็เทียบว่า yn เท่าไหร่ yc เท่าไหร่ ถ้า yn มากกว่า yc ก็เป็น mild slope ถ้า yc มากกว่า yn ก็เป็น steep slope โอเค อันนี้คือโจทย์นะเขาให้มาแบบนี้ เขาให้มาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มึงก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยขั้นแรกเนี่ยมึงจะหา yn กับ yc ยังไงดีวะ มึงก็เอาไอตัว yc น่ะ มันคือ q ส่วน b ใช่ไหม yc น่ะมันเท่ากันทั้งทั้งหมดเนี่ยแหละ มึงก็เขาให้ q มานะเขาให้ n มาเขาให้หา y t y n แต่ละช่วงนะ แล้วก็เขาให้หน้าตัดมานะ อันนี้คือ b b อันนี้คือ b อันนี้ yn มึงไม่รู้ใช่ไหม อันนี้คือหน้าตัดที่เขาให้มาปุ๊บใช่ไหมมึงก็ต้องบอกว่าเฮ้ย y r q อ่ะหาหา yc ก่อนนะ ก็คือ หา yc ก่อนนะ yc หาครั้งเดียวนะ ก็คือ q เล็กนะเท่ากับ q ใหญ่ส่วน b q ใหญ่มึงรู้คือห้าหนึ่งห้า b มึงรู้คือยี่สิบเอาห้าหนึ่งห้าหารยี่สิบปุ๊บได้ได้ q เล็กออกมาเท่ากับสองห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดห้านั่นแหละสองห้าเจ็ดเจ็ดห้ามึงก็เอาไปใส่สูตรนี้นะ ก็คือรากที่สามของ q กำลังสองหารหาร g มึงจะได้ yc ออกมาเท่ากับเลขนี้ ก็ได้ yc ออกมาง่ายๆเลย เอาง่ายสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ มาดูบทสองมาดูบทสองคนนึงช่างแม่งไอ้เหี้ยคือมันจะมีสามสามสมการใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววะถ้ามึงรู้ Q เล็กเนี่ยมึงสามารถรู้ไอ้เหี้ยอะไรเกี่ยวกับ critical ได้หมดเลยแป๊บนึงนะ ขอเปิดบทสองให้ดู มันจะมีสูตรไอ้นั่นอยู่อะอันนี้บอกไว้นะว่า เดี๋ยววะ เออไอ้ diff diff ที่อะไรอย่างนั้นนะมึงไม่ต้องไปดูนะ เพราะว่ามันเป็นแค่แบบอธิบายว่าทำไมมันถึง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เป็นหน้าตาแบบไหนเฉยๆตรง diff อะจริงๆมึงจำรูปไปก็พอ สูตรอยู่ไหนวะ นี่สูตรสามสูตรนี้ หลักๆคือมึงรู้ Q มึงหา วาย ซี ได้ มึงหา วาย ซี ได้ มึงรู้ V มึงก็จะรู้ V มึงรู้ V ปุ๊บ มึงรู้ วาย ซี อ่ะมึงรู้ทุกอย่าง แต่ว่าก่อนที่มึงจะรู้ วาย ซี มึงต้องรู้ Q ก่อน Q เล็กก่อน ซึ่ง Q เล็กนะฮะ Q เล็กกูจะบอกว่ามีสองอย่างนะก็คือ Q ส่วน B กับ V Y ก็คือ V Y หมายความว่า เอา Y นี้ เอา Y ตรงเนี้ยแหละ คูณกับความเร็ว มึงจะได้ Q เล็กเลย มันมีสองอย่าง เก็ตปะแต่ส่วนใหญ่มึงจะใช้ Q ส่วน B นั่นแหละ เอาใหม่ Q เล็กหาจาก Q ส่วน B Q ใหญ่ส่วน B B ก็คือความกว้างใช่ไหม หรือหาจาก B คูณกับ Y ก็คือความเร็วคูณกับ Y เนี่ย เก็ตปะเก็ตปะอ่า ก็ง่ายๆคือมึงหา Q ส่วน B ใช่ไหมได้ Q เล็ก เอา Q เล็กมาหา วาย ซี ได้ วาย ซี จบ ต่อมาหา yn แต่ละช่วงนะ yn แต่ละช่วงก็เห็นไหมว่า s มันต่างกัน แต่ n มันเท่าใช่ไหม n มันเท่ากันหมดแปลว่ามึงใช้ขั้นแรกหาหน้าตัดแรกใช่ไหมมึงก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ใช้สูตรนี้ละกันเพราะว่ามันเป็นหน่วยฟุตต่อวิเนาะ ก็เลยใช้สูตร หนึ่งจุดสี่แปดหก หรือจะใช้ หนึ่งจุดสี่เก้า ก็ได้แล้วแต่มึงอะก็เอา Q มาแทนเนาะ เอา n มาแทน เอา s มาแทน ซึ่ง A น่ะก็คือ ยี่สิบ by n ใช่ปะกว้างคูณยาว ยี่สิบ by n ส่วน P คือ yn ยี่สิบ by n ก็คือ ยี่สิบ บวก สอง yn แบบนี้ ก็คือ yn yn ใช่ไหมเป็น สอง yn แล้วก็ ยี่สิบ ก็เป็น ยี่สิบ บวก สอง yn R เท่ากับ A ส่วน P ใช่ไหม A ก็คือ ยี่สิบ yn A ข้างบนอ่ะคือ ยี่สิบ yn ส่วน P คือ สอง สอง yn บวก ยี่สิบ แบบนี้ R R เท่ากับ A ส่วน P นะ ก็จะได้ท้ายออกมานะกดตีสมการตัวแปรเดียวท้ายออกมาได้ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อมาเนี่ย อันนี้คือ y ของ slope แรกใช่ไหม แต่พอมาเป็น y ของ slope สองเนี่ย มันจะเป็น มึงก็แค่เปลี่ยนเลขตรงนี้ คือมึงอะในเครื่องคิดเลขอะมึงก็แค่กดกลับเว้ยแล้วมึงก็เปลี่ยนแค่เลขตรงนี้ แล้วมึงก็กดท้ายออกมาใหม่ อันนี้คือกู คือมันเหมือนเดิมทุกอย่างอะเพราะว่าหน้าตัดมันก็เหมือนเดิม get ป่ะ ยังไง A กับ R มันก็เหมือนเดิม เพียงแค่ N มันก็เหมือนเดิม Q ก็เหมือนเดิม แค่แค่ S มันเปลี่ยนเห็นป่ะ เห็นว่ามันเปลี่ยนแค่ S เนี่ย มันเปลี่ยนแค่ S เนี่ยสามสาม slope เนี่ยมี slope ที่หนึ่ง slope ที่สอง slope ที่สามก็มึงก็มี Q หนึ่ง Q สอง Q สามนั่นแหละ เพียงแต่มันเปลี่ยนแค่ slope ไง นี่ มึงก็แค่กดเครื่องคิดเลขกลับ แล้วมึงก็เปลี่ยนเลขตรงนี้ แล้วมึงก็ท้ายออกมาได้ สี่จุดเก้า มึงก็กดเครื่องคิดเลขกลับ แล้วมึงก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้ แล้วมึงก็ท้ายออกมาได้ yn เท่ากับ สองจุดหกสาม ซึ่งจะเห็นว่า เห็นไหมว่า yn อันแรกมันคือ หนึ่งจุดแปดสอง ใช่ไหมแต่ yc มันคือ สี่จุดศูนย์เจ็ด yc มากกว่า yn แสดงว่าเป็น steep slope slope ที่หนึ่งเป็น steep slope ต่อมานะครับ yn yn ที่สองมันคือ สี่จุดเก้า yc มันคือ สี่จุดศูนย์เจ็ด เห็นไหมว่า yn มันมากกว่า yc แสดงว่าเป็นอะไร mild slope เพราะมัน yn มากใช่ไหมแสดงว่าน้ำอ่ะไหลสูงไหลสูงก็คือไหลไม่เร็วก็คือ mild slope นั่นแหละ ต่อมานะครับ yn กับ yc ที่หน้าตัดที่สามนะ slope ที่สาม yn มันน้อยกว่า yc เอ้าเทียบเป็น mild slope อีกก็มึงก็ต้องโน้ตไว้ว่าเอ้ยมันคือ อันนี้คือ steep ใช่ไหม อันนี้คือ mild อันนี้คือ steep ต่อมาน่ะ มึง อันนี้มึงหาได้แล้ว มึงหา yn yc แล้ว มึงทำข้อหนึ่งเสร็จแล้ว ต่อมาหา flow profile ใช่ไหม ก็ มึงก็เขียนว่ามันคือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม นั่นแหละ แต่ว่า อันนี้กูสอนนะ ก็คือ มันเปลี่ยน slope ใช่ไหม อันนี้เอานี้ออกไปก่อน เอานี้อ่ะอ่ะรูปนี้แหละอ่ะอธิบายไงดี ก็คือ มึงจะเห็นว่ามันมีเส้นนี้ กูลากเส้นนี้เพิ่มขึ้นมา อันนี้คือเส้นแบ่ง slope ลากนี้เพิ่มมา อันนี้คือเส้นแบ่ง slope หมายความว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดมันเปลี่ยนจาก steep อันนี้คือ y yn หน้าตัดที่หนึ่ง อันนี้คือ yn หน้าตัดที่สอง อันนี้คือ yn yn ของ slope ที่สามนะ ก็หมายความว่าสมมติกูลากมาตรงนี้ นี่ใช่ไหม ลากมาปุ๊บ yn ไหลมา มันเปลี่ยน slope มันต้องยกตัวขึ้น แต่มันจะยกตัวขึ้นเนี่ยได้เนี่ย มันต้อง มันต้อง อันนี้มันต้องลากผ่านเส้น yc เว้ย อันนี้คือเส้น yc ใช่ไหม เส้นสีแดงคือเส้น yc แล้วมันลากมาปุ๊บเนี่ย มันต้องลากผ่านเส้น yc มันอาจจะจ้ำตรงนี้ก็ได้ คือจ้ำก่อน ก่อนเปลี่ยน slope กับจ้ำหลังเปลี่ยน slope เป็นได้สองแบบ มึงว่าสองแบบมันก็ถูกหมด อันนี้อาจารย์สอนกูมา มึงจ้ำตรงนี้ก็ได้ หรือมึงจ้ำตรงนี้ก็ได้ ถ้ามึงจ้ำตรงนี้ ถ้ามึงจ้ำตรงนี้ใช่ไหมอ่ะสมมติจ้ำตรงนี้ ลากมาจ้ำตรงนี้ มี S อะไรอันไหนไหมที่เป็นตรงนี้ เป็น S มันตรงนี้มันเป็นได้แค่ S สองกับ S หนึ่งใช่ไหมเอ้ยมันเป็นแค่แค่ S สองกับ S หนึ่งแล้ว S สองกับ S หนึ่งเป็นหรือเปล่า มันก็เห็นว่า S สองมันลง เห็นไหมกูบอกว่าเลขสองมันลงไง ส่วน S หนึ่งอ่ะมัน มันขึ้นใช่ไหม แล้วมันก็ขึ้นแบบตัด yc S หนึ่งมันขึ้นแบบตัด yc แสดงว่าถ้ามึงจำตรงเนี้ย ถ้ามึงจำก่อน slope น่ะ มันเป็น S หนึ่งได้ แล้วถ้ามึงสงสัยว่าทำไมมันถึงจำใช่ไหม เพราะว่าเห็นไหมว่าข้างล่าง yc มันคือ super แต่มันลากตัด yc แปลว่าเปลี่ยนจาก super เป็น sub แสดงว่ามันเกิด hydraulic jump get ปะ มันเกิด hydraulic jump สมมติมึงจำตรงนี้ มันก็จำอยู่ดี get ปะเพราะมันจำเพราะว่ามันลากตัด yc ไง แต่ว่าถ้าเกิดว่า yn มึงเสือก อยู่ตรงนี้ มันก็เป็น steep slope เหมือนเดิมแปลว่ามันไม่เกิด jump ไงเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนจาก super เป็น sub get ปะแต่ถ้ามันเปลี่ยนจาก super เป็น sub เมื่อไหร่ มันคือ hydraulic jump อะไรอย่างงี้โอเคปะ สมมติวันนี้ใช่ไหมมันก็ อันนี้มัน เอ็ม สอง หรือเปล่า มันก็เห็นว่า เอ็ม สอง มันลง แต่อันนี้มันขึ้น แปลว่าไม่ใช่ เอ็ม สอง มันก็ดูว่าเฮ้ยมันเป็นมันเป็น เอ็ม หนึ่ง หรือเปล่า มันก็ดูว่าเฮ้ย เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันตัด วาย ซี นะ แสดงว่าเป็น เอส หนึ่ง ได้ กูพูดผิด มันคือ เอส หนึ่ง ได้ เห็นปะมันคือ เอส หนึ่ง ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่า อันนี้คือจบกรณีที่จัมก่อนใช่ไหม อันนี้กรณีผ่าน slope มาแล้วค่อยจัม ถ้าผ่าน slope มาแล้วค่อยจัมเนี่ย มึงก็ดูว่า เฮ้ย แสดงว่า อันเนี้ยเป็นมาจัมตรง S ใช่ไหมแปลว่าหน้าตัดเนี้ยคือหน้าตัดเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง แปลว่าไม่มีไม่มี เอ็ม หนึ่ง เอส สอง เอ็ม สาม ที่อะไรเกิดขึ้นเลย แต่อาจจะมี เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม ตรงนี้ก็ได้นะ ก็มาดูว่า เฮ้ย เอส สาม เป็น เอส สาม หรือเปล่าไอ้เป็น เอ็ม สาม หรือเปล่า ก็มาดูว่า เอ็ม สาม มันขึ้น ขึ้นแบบตัด วาย ซี แปลว่าเป็น เอ็ม สาม ได้ ก็คือจำไว้เลยว่า hydraulic jump น่ะ มันเป็น เอ็ม สาม ได้ ถ้าเกิดที่ my slope มันจะเป็น เอ็ม สาม ได้ตอนนั้น เป็น เอ็ม สอง หรือเปล่า กูบอกอยู่แล้วว่า เอ็ม สอง มันลง เลขสองมันลง แปลว่าไม่ใช่ เอส สอง ละ ส่วนอันนี้ก็ไม่มี เอส หนึ่งเนี่ย เพราะว่ามันพอมันจัมใช่ไหมมันก็จะจัมแล้วก็พยายามกลับหา yn เดิม yn ของของ slope นี้มันจะพยายามกลับหา yn เสมอ มันก็เลยมีแค่ขึ้นมาถึงแค่หน้าตัดที่สอง เส้นที่สองน่ะ โซนที่สอง ไม่ได้ขึ้นไปถึงโซนที่หนึ่งแปลว่ามันก็มีแค่ เอ็ม สาม เนี่ยที่เป็นไปได้ เอาใหม่นะ ถ้าอยู่ตรงนี้อะดูรูปนี้ ถ้าจำตรงนี้เป็น เอส หนึ่ง ได้อย่างเดียว เพราะ S เป็น เอส สอง ไม่ได้ เพราะ เอส สอง มันลง ส่วนถ้าจำตรงนี้เป็น เอ็ม สาม ได้อย่างเดียว เป็น เอส สอง เป็น เอ็ม สอง ไม่ได้ เพราะว่า เอ็ม สอง มันลง เอ็ม สาม มันขึ้น เก็ตปะแต่มันจะมีกรณีอื่นๆอีกนะ เดี๋ยวดูดูไปเรื่อยๆนะ ก็คืออันนี้กูบอกว่าเฮ้ยมันจำตรง อันนี้กูที่กูทำนะก็คือมันจำตรงนี้ใช่ไหมแสดงว่าไม่ใช่เป็น เอ็ม สาม ไม่ใช่ เอส สาม ละเป็น เอ็ม สาม กูเขียนผิด มันต้องเป็น เอ็ม สาม แบบนี้ เอ็ม สาม โอเค อันนี้มันหนีใช่ไหม ถ้าเกิดว่า มันก็มีอีกสองกรณีว่ะ สมมติ มึงบอกว่า เปลี่ยน slope ตั้งแต่นี้ปุ๊บอย่างนี้ แสดงว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือสองเป็นอยู่ใน my slope ใช่ไหมหนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามก็ตามอันนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามอยู่ใน my slope เป็น เอ็ม สอง ได้ไหมก็มาดูว่า เอ็ม สอง มันลง เฮ้ย มันก็ลง แล้วมันลงแบบตัด Y C ด้วยนะ มันลงแบบตัด Y C แสดงว่าเป็น เอ็ม สอง ได้ get ปะส่วนอันนี้ มันอยู่ใน skip slope แล้ว มันเป็น slope ใหม่แล้ว อันนี้คือเส้นแบ่ง slope นะ มันเป็นมันเป็น slope ใหม่แล้ว อันนี้หนึ่งสองสามมันเป็น เอส สอง ได้หรือเปล่าวะ ก็ต้องมาดูว่า เอส สอง มันลงแบบสัมผัส Y C Y N เฮ้ย อันนี้มันก็ลงแบบสัมผัส Y N นี่หว่า แสดงว่ามันก็เป็น เอส สอง ได้ใช่ไหม get ปะอ่าอีกกรณีหนึ่งคือ อาจจะไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมแต่เป็น แต่มาไหลมาอย่างนี้ใช่ไหมไหลมาอย่างนี้ ก็คือไหลมาเรื่อยๆ แล้วค่อยมามาเกิดโค้งลงที่ตรงนี้ แสดงว่าอันนี้จะไม่มีที่อะไรเปลี่ยนแปลงใน mild slope แล้ว แต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงแค่ตรง steep slope ซึ่งตรงนี้มันคือ เอส หนึ่ง หรือเปล่า มึงก็ดูว่า เอส หนึ่ง มันขึ้นแปลว่าอันนี้ไม่ใช่ เอส หนึ่ง อะ get ปะไม่ใช่ เอส หนึ่ง แต่ว่าอันนี้เป็น เอส สอง เพราะว่า เอส สอง มันลงไง แล้วมันลงแบบ มันลงแบบสัมผัส YN ใช่ไหม ซึ่งอันนี้มันก็พยายามไปสัมผัส YN YN ใหม่ของมันอะมันก็ลงใช่ไหมแล้วก็พยายามแบบไหลเพื่อสัมผัส YN ใช่ไหมแปลว่าอันนี้คือ เอส สอง ใช่ โอเค อ่าก็แค่นั้นแหละ ก็เขียน slope profile นะ เอาง่ายๆกูสรุปอีกทีนึงนะ มึงเจอหน้า มึงเจอ slope เปลี่ยน มันจะเริ่มจำมันจะจำเพราะอะไร มันจำเพราะว่า y yn เดิมน่ะ ตอนแรก yn น่ะมันต่ำกว่า yc ตอนนี้ yn สูงกว่า yc yn ที่ต่ำกว่า yc คือ sub ไอ้คือ super พอมัน yn สูงกว่า yc มันเป็น sub แสดงว่ามันเปลี่ยนจาก super เป็น sub มันต้องเกิด hydraulic jump แต่อันนี้ อันนี้เนี่ยมันคือถ้าถ้า sub อ่าถ้า sub เป็น super มันจะไม่เกิด hydraulic jump หรอก ใช่ แต่ว่าถ้าซูเปอร์เป็น sub เห็นไหมน้ำไหลเร็วมาเนี้ยมันจะเกิด hydraulic jump มันต้อง jump ขึ้นไป ก็คือ jump เพื่อตัด YC พอตัด YC ปุ๊บเกิด hydraulic jump พอเกิด hydraulic jump เนี่ย มันก็มาดูว่าเฮ้ยมันสามารถเป็นได้สองแบบก็คือ jump ตั้งแต่ mild slope หรือค่อยไป jump ตรง steep slope jump ตั้งแต่ mild slope ถ้า jump ตรง mild slope เป็น เอส หนึ่ง ได้ ถ้าไอถ้า jump ตรง steep slope พูดผิดไอ้เหี้ยพูดผิดหลายรอบแล้ว ถ้า jump ตรง steep slope เป็น เอส หนึ่ง ได้ ถ้าเกิด jump ตรง mild slope เป็น เอ็ม สาม ได้ เป็นอันอื่นไม่ได้ แล้วอันนี้ก็มาดูว่าเฮ้ยมันเริ่มน้ำเริ่มแบบไหลลงตั้งแต่ตรงไหน โค้งน้ำอ่ะ ถ้าโค้งลงตั้งแต่ตรงนี้เป็นทั้งได้ทั้ง เอส สองและ เอส สอง แต่ถ้าเกิดไหลมาปุ๊บแล้วค่อยมาโค้งตรงนี้เป็น เอ็ม สอง ไม่ได้นะ เพราะว่า M mild slope ยังไม่เปลี่ยน แต่ว่า steep slope มันเกิดการเปลี่ยนแล้วเป็น เอส หนึ่ง ไม่ได้ เพราะว่า เอส หนึ่ง มันขึ้น แต่ เอส สอง มันลง ใช่ มันเป็น เอส สอง ได้ ก็จะลากสัมผัสไปอย่างนี้ get ปะโอเค เดี๋ยว มันจะมี เดี๋ยวทำเอ็กต้าไว้ของ steep slope mild slope อ่ะ มันจะมีเรื่องประตูระบายน้ำด้วย ใช่ เดี๋ยวอัดเพิ่ม